ก็อย่างที่พี่บอกอะพี่อะเห็นมาตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่อยากพูดไอ้ก็ทำมาแพ้
ไม่เห็นมันเป็นไรเลยก็
มันไม่เป็นไรได้ไง
มันเป็นไรได้ไงไอ้พูดได้ไง
เดี๋ยวออกเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้เองเรื่องแค่นี้ถ้าเรื่องแค่นี้รับไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกอย่างเป็นไงตอนที่อยู่นู่นเป็นไงลูกมึงก็ดูแลหมามึงก็ดูแลเรื่องแค่นี้ถ้ามันผิดมากไม่เป็นไรกูไม่อยู่ค่ะ
โอ้ยมัน อ๋อมึงพูดเรื่องบุญคุณเหรออ๋อมึงพูดเรื่องบุญคุณเหรอกูแล้วกับการไอ้ที่มึงทำผิดกฎหมายนี้ในสถานที่ของกูทำงานมึงชวนคนอื่นทำผิดแบบนี้ หยุดก่อนเงียบๆมาตรงนี้มานี่ให้หมดไปตุ้นมาเรื่อยๆมาเร็วๆเร็ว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 มาวันนี้พี่จะให้ทุกๆคนอ่ะช่วยทำคลิปแกล้งแพรหน่อยเอาตรงๆนะทุกคนตั้งแต่มาอยู่นี่ตั้งแต่แบบไอ้อ่ะย้ายมาอยู่เป็นทีมงานเราเนี่ยไอ้ไม่เคยแกล้งแพรเลยมีแต่พี่กับแพรร่วมมือกันแกล้งไอ้ ครั้งนี้พี่อยากลองจะแพรว่าไอ้กับพี่ร่วมมือกันแล้วไอ้แบบชวนน้องๆทีมงานเล่นไพ่ ทำสิ่งที่แบบมันเป็นสิ่งที่แบบเราห้ามทำกันในเวลางานมันเป็นกฎระเบียบมากๆเลยว่าเราห้ามเล่นการพนันกันแต่วันนี้คือไอ้อะชวนน้องๆเล่นการพนันแล้วไอ้มีปากเสียงกับพี่พี่อยากดู reaction แพรแพรตัดสินใจยังไง
จะดีเหรอพี่จะดีเหรอพี่
กับไอ้
แพรถ้าแพรได้ดูคลิปนี้นะบอกไว้เลยว่าพี่ไม่เต็มใจไม่เต็มใจทำ
พี่อยากดู reaction ของแพรว่าคนที่เขาสนิทมากๆรู้จักกันมาแต่ไอ้ดันมาทำแบบนี้เหมือนแบบใช่เขาจะรู้สึกผิดไหมเขาจะ fail แค่ไหนบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีคำพูดรุนแรงนิดนึงแต่แค่เราทำคลิปเป็นความบันเทิงของเราเป็นสไตล์ช่องเราเพราะว่าพอเราไม่ลงปุ๊บไม่มีคนดูคลิปอื่นเลยเพราะทุกคนรอดูคลิปแกล้งของเรากันหมดเพราะฉะนั้นไปดูกันครับ Rakhang กับ โอเคแต่ก่อนจะไปชมคลิปขออนุญาตอัปเดตสินค้าก่อนตอนนี้นาชิของเรานะครับเหลือจริงๆแค่คอลลาเจนแล้วก็กูต้าเนี่ยเหลือแค่นี้มีแค่นี้จริงๆนะครับผมคือเป็นล็อตที่แบบขายดีมากๆซึ่งตอนนี้หลายๆคนอ่ะเป็นลูกค้ากันแดดเราด้วยเป็นลูกค้าบัตรเป็นลูกค้าอะไรอีกที่เราหมดไฮไลท์แล้วก็แบบบัตรก็หมด
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครสั่งได้ที่มีพร้อมส่งเลยก็คือมีคอลลาเจนของนาชิแล้วก็กูต้านะครับผมเป็นสินค้าที่แบบยอดนิยม3ปีแล้วอยู่ด้วยกันมาแล้วก็คนยังซื้อซ้ำกันเยอะมากๆด้วยนวัตกรรมใหม่มันจะทำให้ผิวเนี่ยออร่าผ่องดูพนักงานผมดิผิวดีกันทุกคนเป็นไงหรือจะให้ดูรีวิวจากลูกค้าอีกเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้โอเคปะโอเคก่อนรับชมยังไงขอ1แชร์1บันทึก1กดไลค์กด Subscribe กดอะไรก็ได้ให้กับ Rakhang ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า reaction ของแพรจะเป็นไงไอพร้อมปะ
พร้อมมาก
จริงเหรอ
พร้อมเอาคืน
นี่คือสิ่งที่ไอซ์จะเป็นร่วมมือผมแกล้งแพรแกล้งคนที่เขาสนิทมากๆคนหนึ่งแล้วเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะแกล้งเขากลัวแพรเสียใจเขาเคยพูดนะเขาแกล้งไม่ลงแต่จนว่าวันที่เขาได้เห็นวันที่แพรกับผมร่วมมือกันทำคลิปฆ่าหันเป็นไง
ร้องไห้อ่ะพี่
เป็นไงล่ะ
แพรอยู่ไหนอ่ะพี่
แพรอยู่ข้างบน
เฮ้ยพี่ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่
พี่ไปรับแพรเดี๋ยวพี่ให้แกเล่นไพ่กันแล้วกัน
ได้
เฮ้ยทุกคนบอกกันนะอันนี้มันเป็นการเฟกขึ้นมานะเราไม่ได้เล่นการพนันกันจริงๆนะเราไม่สนับสนุนให้การเล่นการพนันนะมันไม่ได้เฟกเราเฟกกันขึ้นมาเฉยเราเด็กๆน้องๆหนูพ่อกับแม่ดูแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็บอก ก็อย่างที่พี่บอกอะ พี่อะเห็นมาตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่อยากพูด
ไหนดูดิ
ก็ดูดิอ่ะ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก็ได้พี่ไม่ได้โกหกไอ้ก็ทำมาแพ้แล้วจะเอาไง
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็เนี่ยเห็นไหมพี่บอกที่พี่ให้พี่เขามาติดกล้องวงจรปิดใหม่เพราะว่าไอ้กล้องตัวเล็กอะมันเสียจริงๆมันไม่เสียมันไม่มีคนถอดตลอดเพราะมันเป็นกล้องเสียบปลั๊กถูกไหมพอวันนี้พอติดไปที่เป็นกล้องวงจรปิดจริงๆอะเจออะไรเห็นไหมคือพอเราไม่มาเราอยู่นนทบุรีพอเราไม่มาปุ๊บน่าจะทำกันแบบนี้ตลอดแล้วในเวลางานด้วย
อืม อือหือ มากันหมดเลยอะ
ไอ้ที่ทักๆไปแล้วของไม่ส่งลูกค้าไม่ตอบตอบเขาช้าก็อย่างเงี้ยดูดิ
ทำไมทำอะไรกันแบบนี้วะเนี่ย
ไอ้ก็ทำอะแพ้
อยู่กันครบเลย ตอนนี้เขายังอยู่กันเนาะ
ก็เล่นกันอยู่แหละก็เนี่ยดูสดติดอะ
เราไปเลยได้ไหม
ไปดิ
มันไม่ดีอะ มีแต่น้องๆแล้วก็ ผิดกฎหมายด้วย แล้วก็มาทำอะไรกันแบบ ในที่ทำงานมันไม่ได้อะ
Later.
เข้าไปเลย เฮ้ย ไม่ได้เลิกงานไม่ใช่หรอ
แต่งงานเสร็จแล้วพี่ ไม่มีอะไรทำแล้ว ของก็ส่งหมดแล้วเรียบร้อย
เรียกกันนานยังเนี่ย
พักสักพักหนึ่งหรอก
ลงกันมาหมดเลยเหรอทีมด้วยเหรอ
มันไม่มีงานทำแล้ว
ใครเป็นคนเริ่ม
พี่เอง
พี่เนี่ยนะพี่เนี่ยนะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย มันอยู่ว่างๆไงไม่มีอะไรทำแล้วก็ชวนน้องมันคลายเครียด
แสดงว่ากล้องวงจรปิดไอตัวที่มันวางอยู่ตรงนี้ตัวเก่ามันไม่ได้เสียใช่ปะพวกแกถอดเล่นกันใช่ปะพอพี่เอากล้องวงจรปิดใหม่มาติดคือเห็นเลยอะทำไมอย่างเงี้ยทำไมอะ
แอดมินใหม่ก็คือเอามาหมดเลยเหรอ
คลายเครียดเฉย
ใครเครียดอะไรอ่ะไอ้พูดแบบนี้ได้ไงมันการพนันถ้าตำรวจจับเราเห็นคลิปข่าวล่าสุดเป้าที่เขาแค่เล่นเกมกันแล้วตำรวจวิ่งเข้าอ่ะแล้วถ้ามีคนเห็นหน้าออฟฟิศล่ะ ถ้ามีคนเห็นหน้าออฟฟิศแล้วเขาไปแจ้งอ่ะ
ทำกันมานานยังอันนี้ครั้งที่เท่าไหร่ หรือว่าเพิ่งครั้งแรก
คือครั้งแรก
พี่เนี่ยนะพี่ไอ้แต่เป็นคนชวนทุกคนมาเล่นอ่ะ
เออ
พี่เป็นพี่สุดเลยนะในนี้
ไม่เห็นมันเป็นไรเลยก็
มันไม่เป็นไรได้ไง
มันเป็นไรได้ไงไอ้พูดได้ไง
พี่อายุมากกว่าทุกคนในนี้เลยนะเนี่ยแล้วหนูอ่ะบอกให้พี่ไอซ์เป็นคนดูแลที่นี่เป็นคนคุมทุกอย่างเป็นคนดูแลทุกอย่างดูแลทุกคนให้ดีแล้ววันนี้พี่มาชวนทำแบบนี้เหรอ
เออ แล้วกูไม่ถ่ายคลิปเข้ามาก็ไม่เห็นหรอกแล้วแบบติดกล้องถึงรู้ว่าโอ้โหกล้องแม่งกล้องตัวเก่าไม่ใช้ไม่ได้มึงถอดปลั๊กออกโอ้โหแน่นอนมากทำไมไอ้ทำอย่างนี้วะแล้วมึงไม่ให้เกียรติเหมือนมึงไม่ให้เกียรติกูไม่ให้เกียรติสถานที่กูเลยอะโอ้โหคิดกันได้ยังไงวะทำไมทำแบบนี้อะอ๋อบอกไม่เป็นไรตำรวจมาเขาก็เห็นทั้งสินค้าแล้วเขาก็มาเห็นในสิ่งที่ทำผิดกฎหมายกันเสียหายอีกคิดถึงมุมนี้กันบ้างเปล่า
เออ ฮะพี่ไอ เนี่ยที่ทำคือคิดอะไรอยู่ไม่เข้าใจ
ไม่คิดอะไรเลยก็เล่นกันเฉยๆแบบแก้เครียดไม่ได้อะไรมากมายผิดหรอผิดมากเลยเหรอ
มึงยังมาถามอีกเหรอว่าผิดมากเลยกล้าพูดคำนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ยจริงมากเหี้ยมากจริงบอกตรง
ผิดหวังว่ะ
โอเคพี่รับผิดชอบได้งั้นอ่ะ
รับผิดชอบยังไงรับผิดชอบอะไร
แพรถ้าแพรได้ดูคลิปนี้นะบอกไว้เลยว่าพี่ไม่เต็มใจ ไม่เต็มใจทำเดี๋ยวออกเลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้เอง
โอ้ยมัน
ถ้าเรื่องแค่นี้รับไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกอย่างเป็นไงตอนที่อยู่นู่นเป็นไงลูกมึงก็ดูแลหมามึงก็ดูแล
พอไอ้สัตว์
เรื่องแค่นี้ถ้ามันผิดมากไม่เป็นไรกูไม่อยู่ค่ะ
อ๋อมึงพูดเรื่องบุญคุณเหรออ๋อมึงพูดเรื่องบุญคุณกับกูแล้วกับการไอ้ที่มึงทำผิดกฎหมายนี้ในสถานที่ของกูทำงานมึงชวนคนอื่นทำผิดแบบนี้ เฮ้ยอันนี้ไหวไหมต่อไปไหวไหมไปนู่นแล้ว ขอโทษนะขอโทษ เฮ้ยพี่ไปดูดิไปดูดิพอแล้วมั้ง แม่ขอโทษพ่อแกล้ง พอแล้ว เฮ้ยพี่เล่นไปไง
อันนี้ถ่ายอยู่ไหมนะพี่
เออถ่ายอยู่จ้ะ เฮ้ยเพื่อนรับผิดชอบนะเพราะว่าเรื่องจบอ่ะก็ต้องไปเคลียร์กับเมียกูอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวค่ะพี่เบลไม่เกี่ยวใช่
ฮะ
ก็จะบอกว่าพี่เป็นคนต้นเรื่อง พี่เบล ร้องไห้เลยนะหน้าพี่เบล
ใช่เหรอร้องไห้เหรอ
ร้องไห้แล้ว
ก็บอกแล้วไอ้ตังอ่ะพี่กันอ่ะโอ้มันเล่นอะไร นี่แม่แป๊บนึงแม่ พ่อหยอกเล่น
เดี๋ยว ไม่มีอะไรแกล้งเล่นเฉย
โอ้โห โอ้โห
จะลองด้วยเลย แกล้งเล่น
เนี่ย
นู่นคนที่เซ็ตใครไหม
กูก็รู้สึก กูรู้สึกผิดพี่ช่วยกันสิ ช่วย
เคลียร์เลยพี่มาช่วยเคลียร์เร็ว
พี่เตรียมบทนิดเดียวทำไมไอเล่นเกินขนาดนั้นเล่า
ตอนที่อยู่นู่นเป็นไงลูกมึงก็ดูแลหมามึงก็ดูแล
ร้องจริงร้องจริงเลย
เฮ้ย
ใครร้องไม่ได้
โอ้โดนพ่อเสียงอ่ะขอโทษ
แกล้งเล่น
เขาไม่เคยทำไม่มีใครทำพี่หยอกเล่น
ไม่ได้ หนูรับไม่ได้
พี่ไม่ทำพี่ไม่ทำ
แต่พี่ทำได้ใช่ไหม
ไม่ได้ใครทุกคนก็ห้ามทำเด็ดขาดไม่ได้นะ ตังค์ด้วยนะพี่อะ
ผมโดนคำสั่ง
แกล้งเล่นเฉยๆไม่มีอะไรเลยพอแล้ว
หลังๆนี่กูแกล้งใครไม่ได้
คำพูดก็เช็คหมดเลย
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ น้องร้องไห้หมดแล้ว
ไม่ได้ตาคอจริงนะ
โอ้ยพี่พยาร้อง
พนักงานห้ามทำอะไรกันแบบนี้รู้เปล่า ทุกคนที่นี่หนูรักทุกคนมาก
อันนี้ร้อง
ไม่ว่าจะน้องใหม่หรือว่าคนเก่า
อันนี้ร้องตามจริง
มันไม่ใช่ว่าแค่พี่ไอที่ทำงานสนิทกับหนูอะหนูไม่อยากให้ทุกคนแบบไม่รักกันหรือทำอะไรไม่ดีอะ
ร้องตาม
จริงเลยอ่ะ
พอแล้วแม่ เดี๋ยวผมด่าพ่อ ขอโทษ
เห็นไหมบอกแล้วว่าแรงจริง
แรงมากแม่
ถือว่าสำเร็จไหม ถือว่าสำเร็จไหม
เขาไม่มีใครเล่นกันหรอกเขาไม่เล่นบล็อกเด้งกันหรอกเขาเล่นดัมมี่ มันสี่คนมันขามันเกิน
ถึงก็ปิดประตูอ่ะ
กลัวประตูหล่นตาซึมกันหมด